สวัสดีครับวันนี้จะมาพามาดูวิธีการ เปลี่ยนสายนะครับ เปลี่ยนสายตัวนี้นะครับ เปลี่ยนสายสตาร์ทนะครับของเครื่องพวก GX พวกอะไรอย่างนี้นะครับ GX พวกเครื่องเบนซินนะครับ เครื่องมือการเกษตรชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นอาการบ่อยพบบ่อยก็คือสายดึงขาดนะครับ สายดึงขาดลานหัก นะครับ จะมีลานอยู่ด้านในฝาครอบนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ ไม่ยากนะครับ สำหรับคนที่เปลี่ยนเป็นแล้วก็ผ่านได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเปลี่ยน ก็อาจจะมีประโยชน์มากนะครับ บางคนเปลี่ยนไม่เป็นก็ไปถอดน็อตนะครับ ก็จะทำให้ ลานมันหลุดออกมาด้วยนะครับลานสปริง แข็งๆนะครับ หลุดออก คราวนี้เราก็จะใส่ยากนะครับ วิธีการใส่มันใส่ไม่ยากนะครับ แต่ว่าถ้าเรารู้จักวิธีนะครับ สำหรับคนที่ใส่เป็นแล้วก็ผ่านได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็นก็เดี๋ยวติดตาม การ ใส่เลยนะครับ ถอดฝาครอบออกมานะครับ มีน็อต3ตัวนะครับ เครื่อง Honda เครื่อง เลียนแบบ Honda นะครับ เครื่องที่มาจากจีน นะครับ หรือเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องฉีดยานะครับ ก็จะมีวิธีเปลี่ยนคล้ายๆกันนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ไม่ต้องถอดน็อตตัวนี้นะครับสำหรับเราจะเปลี่ยนสายนะครับ พยายามจะถอดน็อตตัวนี้นะครับ ถ้าถอดน็อตตัวนี้มันจะหลุดนะครับ ตัวนี้เจ้าของก็บอกว่าสายมันสั้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนให้ดูนะครับ วิธีการง่ายมากนะครับ อย่างตัวนี้นะครับร่องตัวนี้นะครับก็มีประโยชน์นะครับ ออกแบบมาไว้เพื่อ ให้ เร่งสปริงให้แข็งขึ้นนะครับ ตัวนี้ วิธีการเราก็ถอด ดึงสายให้สุดนะครับ วิธีการเราก็ดึงสายให้สุดก่อนนะครับ เราก็แก้ปุ่มนี้ออกนะครับ จะมีปุ่มนะครับจะกลมเป็นเงื่อนเชือกนะครับออก วิธีถอดนะครับ หรือว่าใช้กรรไกรตัดก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาสายใหม่นะครับ สายที่เรา ซื้อมาใหม่นะครับ ร้อยตามรูนี้นะครับ เข้ามาตัวเก่านะครับ แล้วก็มัด เงื่อนเชือกนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ก็แค่นี้นะครับ ไม่ยากนะครับ อย่าไปถอดน็อตตัวกลางนะครับ เพราะถ้าเราถอดน็อต ถ้าดึงตัวนี้ออกมาจะทำให้ลานหลุดด้วยนะครับ ถ้าคนใส่ลานไม่เป็นจะใส่ยากนะครับ ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับ ที่ ควรรู้เอาไว้นะครับ ไม่ต้องไปจ้างช่างนะครับ ใส่เองก็ได้นะครับ สำหรับวิธีการใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการใส่ ให้ดูนะครับ อุปกรณ์ที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็เป็นเชือกนะครับ เชือกเป็นเชือกถักนะครับ หรือว่าเป็นเชือก ไนล่อนก็ได้นะครับแข็งๆนะครับ ขั้นแรกเราก็ใช้ไฟแช็กนะครับลนปลายให้แหลมนะครับ ใช้ไฟแช็กนะครับลนแล้วก็ทำปลายให้เชือกมีความแหลมนะครับ เวลาแหย่เข้าไปในรูมจะแหย่ง่ายนะครับ ถ้าวิธีการเปลี่ยนสายก็ลนด้านเดียวก็พอนะครับ ด้านที่ จะไว้แหย่เข้าไปในตัวฝานะครับ ทำให้แหลมไว้นะครับ เพราะว่าจะง่ายต่อการแหย่รูนะครับ อย่างนี้นะครับ <coughs> ด้านที่เราไม่จุดไฟไม่จุดนะครับ เราก็จะม้วนเลยนะครับ เราจะม้วนให้เป็นเงื่อนเชือกก่อนนะครับ อันนี้ด้ามจับตัวใหม่นะครับ เราก็จะแหย่เข้าไปในรูด้ามจับนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการถอดที่ฝานะครับ นะครับ วิธีการนะครับ ก็ดึงเชือกออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัดออกเลยนะครับ ใช้กรรไกรก็ได้ แต่ตรงนี้เราต้องใช้มือจับไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าลานสปริงมันจะแข็ง เราต้องจับตรงนี้ให้แข็งไว้นะครับ เราก็ดึงตัวนี้ออกนะครับ ดึงเชือกตัวสายเก่าออก อันนี้เป็นวิธีการเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือสายใหม่นะครับ สายใหม่เราที่เราลนไฟไว้นะครับ ให้ปลายมันแหลมนะครับ เราก็จะแหย่เข้ารูเก่านะครับ จะไปออกรูนี้ ครับ แล้วเราก็มัดปมเชือกนะครับ มัดปมเชือกด้านนี้นะครับ นี่นะครับแล้วเราแหย่เข้าไปนะครับ แหย่เข้าไปแต่ว่ามือเราต้องจับตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อให้ สปริงมันจะไม่ได้ดีดไปนะครับ แล้วก็มัดปมเชือกนะครับ ปมเชือกแล้วก็ยัดไว้ในรูนะครับยัดในรูตรงนี้ นะครับ ครับ ก็เป็นการเสร็จนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนสายนะครับ ครับง่าย ไม่ยากนะครับ สำหรับ เวลาเชือกเข้าไม่สุดนะครับ เวลาเชือกเราเข้าไม่สุดเราก็มีวิธีการทำนะครับ เราก็ดึงเชือกออกมาตรงนี้นะครับ ดึงเชือกมาให้ตรงร่อง ตรงนี้นะครับ ที่จานพลาสติกจะมีรูร่องอยู่ตรงนี้นะครับ เราเอาเชือกมาไว้ในร่องนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วเราก็หมุนไปรอบนึงนะครับ แล้วเราก็เอาออกนะครับ อันนี้ สายเราก็จะสนิทแล้วนะครับ เมื่อกี้สายหยดนะครับคือร่องตรงนี้ก็มีประโยชน์นะครับสำหรับ ทำให้สายตัวดึงตึงนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับการเปลี่ยนสาย ดึงสตาร์ทของเครื่อง ยนต์การเกษตรนะครับเครื่องเบนซิน GX นะครับพวกตระกูล GX 100 GX หรือเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้าเครื่องฉีดยานะครับที่มีสายดึงนะครับ วิธีการนะครับอย่าไปถอดน็อตตัวนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าเราถอดน็อตตัวนี้ออกมา ครับก็เป็นการเสร็จนะครับสำหรับการใส่สายนะครับในเวลาวิธีการตึงสาย สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวเกษตรกรคนที่ใช้เครื่อง สูบน้ำนะครับ GX นะครับเครื่องตัดหญ้าเครื่องอะไรนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ